ปราสาทศรีขรภูมิ อำเภอศรีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ลักษณะเด่นก็คือเป็น ปราสาทที่สร้างด้วยหินทราย ใช้ลักษณะการเรียงหิน ขึ้นไปนะคะ ไม่ใช่เป็นศิลาแลง เรียงหินเป็นชั้นๆ ก่อสร้างขึ้นไปนะคะ โบราณสถานที่สำคัญที่เป็นอะไรเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือหน้าบัน เป็นรูปพระศิวะ กำลังร่ายรำนะคะ อยู่บน นั่งบนพระกาฬนะคะ แล้วก็จะมีพระพิฆเนศ พระอุมา แล้วก็พระนารายณ์ อยู่ใน ภาพจำหลักอันนี้ด้วยนะคะ โดยมีพระศิวะที่เป็น ประธานหลัก เห็นไหมอะ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญก็คือนางอัปสรา หรือนางอัปสรนั่นเองนะคะ จะสมบูรณ์คล้ายๆที่นครวัด สวยมากก็คือสวยแหละ ในประเทศไทยก็คือจะมีที่นี่ที่เดียวหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ค่ะมีที่นี่ที่เดียวที่เป็นนางอัปสร ถือดอกบัว
ถือดอกบัวเหมือนที่นครวัดนะคะ คือรูปนี้เอง
ใช่
สวยสวยมาก
จะเจอแค่เสา
ทุกคนต้องมาดูนะคะ แล้วก็ข้างๆนางอัปสรก็จะเป็น ทวารบาล นี่ ทวารบาลก็คือเป็นเทพผู้เฝ้าประตู แต่นางอัปสร ก็คืองามจริงอะไรจริง
ชอบเสาจังเลยชอบเชียว
แต่อันนี้ก็ต้อง ยอมรับว่ามีการบูรณะนะคะ <laughs> ก็ไม่ใช่ว่าดั้งเดิมเป็นพันปีจะเป็นอย่างนี้ ใช่ ลักษณะการเรียงหินจะไม่ใช่ศิลาแลง เหมือนปราสาทหินที่บุรีรัมย์ ค่าเข้า10 บาทนะคะ มาชมได้10 บาทเท่านั้น มาถ่ายรูปได้เท่าที่ อยากจะถ่ายเลย ใช่ ด้านในเป็นประดิษฐานพระพุทธรูปนะคะ จะมีอยู่3 องค์ ก็คือจะเป็น น่าจะเป็นคล้ายๆพระแก้วมรกต อยู่ด้านในแต่เราจะเข้าไปเมื่อกี้เข้าไปแล้ว ก็คือต้องถอดรองเท้าก่อน ที่จะเดินเข้าไป อันนี้ก็คือบูรณะเห็นไหมคะ มีการเอาไม้มาทำเป็นกรอบประตู เพื่อเป็นฐาน เอ้ย ขึ้นไหนก็คือใกล้ๆใกล้มาก สวยมาก อันนี้พระพิฆเนศค่ะ พระศิวะ พระอุมา แล้วก็พระนารายณ์ นี่เป็นปางประธานนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นปางน้อยอยู่รอบสี่มุม แล้วก็มีสระน้ำก็คือบารายอยู่ ด้านข้างสองฝั่ง หินทรายก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู ด้านยอดปราสาท ก็คือเลือนลางไปหมดแล้วล่ะ นี่ปางประธาน สระน้ำเป็นรูปตัว L สองฝั่ง สองด้าน บันไดด้านหลัง ก็จะเป็นนาค หน้าหัวโล้นนะคะ 5 เสียน กรอบ นี่ก็จะมีการบูรณะแล้วนะคะ สังเกตว่าจะมีกรอบ ประตูเกิดขึ้นมา อันนี้เป็นปราง น้อยที่อยู่สี่ทิศ ขององค์ประธาน นี่ก็จะแกะสลัก เป็นรูป นี่เป็นกลีบบัว มีการเอาจุดธูปแบบ ขอเลขด้วย เขาเอาเลขมาจุดขอ ถ้าใครอยากดูนางอัปสราแนะนำให้มานะคะ สวยมากจริง นางอัปสราถือดอกบัว ฝั่งนี้จะดูสมบูรณ์ จริงก็คือสวยทั้งสองฝั่งนั่นแหละจริงๆ เสาก่อประตูก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสาก่อประตูที่ ค้ำยันหน้าบันไว้ เป็นลักษณะแบบนี้ ฐานนี้ก็คือจะเป็นการแกะสลักหิน ลองถ่ายวิดีโอแบบว่าอยู่กันดีๆไม่ชอบใช่ไหมดิ ว่าจะเดินลงไปได้หรือเปล่า ค่ะเดี๋ยวเดินไปดูนี่แป๊บนึง โอ้ยเสียว เสียวตก อ๋อ อันนี้ไงที่เขาบอกว่าเป็นจารึกอะ อักษรปาละวะ อักษรปาละวะ ก็คืออันนี้ แล้วก็เป็นจารึกแบบเป็นรูปภาพอะ แล้วเขาก็เอารูป พระพุทธเจ้าหลวงมา ไว้ อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทหรือเปล่า น่าจะยุคละนี่ไงเป็นรูปสัตว์เป็นปลาวะเป็น
อ๋อที่เป็น อ๋อ
อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทอันนี้หรือเปล่าที่บอกว่าเป็นจารึกเป็น อักษรปลาวะก็คืออันนี้แหละ นี่ไง ศิลาจารึก ใช่ใช่ใช่ ฮะ ได้อันนั้นคือได้ใช่ ไม่ใช่แบบสูงๆเหมือน ปราสาทเมืองต่ำแล้วก็พนมรุ้ง
อ๋อนี่ไงเป็นอักษรแบบ
ใช่ปาละวะ เขมรโบราณนั่นเอง ใช่ไหม อ๋อร้านช้างคืออะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะล่ะ
น่าจะอันนี้จะเป็นศิลปะแบบล้านช้าง
อ๋อ
มีงูด้วยอ่ะ
ไหนวะ
นั่นไงมีหมา
งูอะไรหรอ
นั่นไงหมายถึงนั่นอ่ะ
อ๋อนึกว่างูจริง
มีรูปของจะตาที่
ใช่คือเอามามิกกันไปหมดเลยงงไปหมดเลย เยี่ย โอ้ย ดูขอบทางเดิน อาคารนู้นเดี๋ยวเดินไปดูอาคารนู้น นี่ก็ไม่มีอะไร แนะนำนะคะถ้าใครอยากมาดูปราสาทศรีขรภูมิ10 บาท อยู่ที่อำเภอศรีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ มาค่ะมาดูของจริงนะคะนางอัปสรา ที่ช่วงนี้โควิดเราก็ไม่สามารถไปนครวัดได้ก็มาดูที่นี่แล้วกันค่ะ <laughs> สวยมาก บ๊ายบายค่ะ